เยี่ยมเลย
ยังดีนะ
สู้เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเก่งมากเลยโอ้สุดยอด
ผมจะขุดจนมือผมจะพัง ซึ่งชีวิตสุดท้ายของผม
เออเยี่ยมคุณดี
อย่างน้อย diamond อันนี้ก็แข็งแกร่ง
เยี่ยมเลย เยี่ยมเก่งมากเยี่ยม เก่ง เก่ง เยี่ยม
อันนี้ผมเกอกับกองแล้วผมสามารถทำชุดได้หนึ่งชุดแล้ว เฮ้เฮ้ ทีนี้ จงเข้าซึ้งของความแข็งแกร่งของข้าไอ้เจ้าพวกปรสิต มึงเหมือนเราฟาร์ม auto เลยวะ แบบ เรามาฟาร์ม เรารู้จุดฟาร์มแล้วนะตอนนี้เรา แข็งแกร่งแล้วนะ รู้สึกว่าแข็งแกร่งเลยอะ ความรู้สึกนี่มันอะไรกันเฮ้ยเจ๋งแล้วแสดงมันต้องมีเพิ่มแน่ๆบอกมานี่ไง ผมมีเกือบ50 อันแล้วโห50 อันแล้ว ในที่เดียวอะนะโหโห ร่ำรวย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  ร่ำรวย อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกมันจะเป็นเหมือนแบบ
ดราก้อนบอล
เหมือนลากเหล็กอ่ะเขาเรียกงานบอก ไม่ดิ
ก้อนบอล
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
มันคือดราก้อนบอล
ซึ่งเหล็กปกติมันไม่เกิดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ มันคือดราก้อนบอล คุณดูดิมันทาง
มันได้ก่อนหัวขอพอได้หนึ่งข้อใช่ไหม
อย่าง
เยี่ยมเลย
อุ้ยทางอย่างสนุกสนานทางโอ้โห
แต่ซับซ้อนจริงแฮะขอบอกเลย
คุณมันเป็นหนอนนะมันดึบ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 ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็
แต่เดี๋ยวผมต้องขุดกลางแน่ผมต้องขุดประมาณ เยอะๆแต่ว่ามาผมต้องขอรีทิสก่อนนะเรา
อะไร ต้องการอะไร
ต้องการ กลับก่อนไม่งั้นผมจะเหนื่อยตายค่ะดี
คุณลองวิ่งขึ้นมาดิโคตรมัน
โอ้ยมึน คนนะขอคอยในการหมุนกล้องด้วย
คุณลองวิ่งดิคุณลองวิ่งดิขึ้น
พอดี เหมือนมือหัดขัดฝั่งขั
คุณลองวิ่งดิ
บเลื่อนเลย
ถ้าคุณขึ้นมา
มีอะไรครับ
โคตรมันอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณมีเดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วจบคลิปนะ
จะทำสาระก่อนนะโอ้โหเจออีกแล้วโห ของดีๆทั้งนั้น
กินกี่ชาติเมื่อไหร่มันจะเต็ม
ผมอยากขุดต่อ อยากขุดต่อ ซึ่งมันจะโอกาส drop ไหม เราต้องมันแทงดวงแล้วแหละ แต่ลักษณะนี้คงไม่เกิดแล้ว ผมจะบ้าตาย เอาว่าผมจะใช้บล็อกนี้เป็นเพื่อการสังเกตนะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3ชิป ซึ่งมัน ต้องจำไม่ด้วยให้ทาง เสา บอกก็ได้ คุ้มนะการเดินครั้งนี้คุ้มดี
โอ้โหโคตรไวอย่างหนุกอะ
แล้วก็ มึนหน่อยนะแต่ว่าโปรดเข้าใจผมด้วย พอดีเพิ่งเล่นนะครับไม่ใช่ ก็อาจจะใช่นะเหมือนเมืองเลนขัดมึนๆอย่างเงี้ย แล้วก็ชึบอันนี้ จริงก็อาจจะจับทางได้แล้วนะ แล้วก็เหลือ5บล็อกบล็อกทีนี้ก็ อันนี้งบประหยัดน้อยนะต้องเข้าโจมด้วยพอดี เราจนอยู่ตอนนี้ จึ๊บ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสามันจะเป็นแบบเหล็กเยอะๆมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอเคโอเคผมจะจำไว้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  เหล็กมันจะเป็นทรงนี้ทรงนี้ชึบ
คุณมาดูทาง
เฮ้ยมันเนียนไปไหนวะ มันเนียนไปไหนอ่ะนั่นก็ตั้งบล็อกนี้ไปเลย ยิ่งเนียนเข้าไปอีกอ่ะ ตั้งให้ห่างๆแล้วกันนะ เดี๋ยวทางกลับบ้านผมปะเนี่ย ว่า เจอเพื่อนใหม่ต้อนรับอ่ะ ควรทำไงทุกคน shake hand ก็ได้เดี๋ยวว่า shake hand พวกมาฉันมีต่อไปคนละคนแล้วมีสองข้างเลยอุ้ย สงสัยมีนิ้วตีนด้วยเอาไป ตายอีกเหรอแข็งเก่งไปแล้ว
คุณ เราโอ้โหอย่างสนุกอ่ะ คุณ
แล้วหลงทางกันทุกคน
อย่างสนุก โอ้โห
ยังไม่อยู่สนุกกันอีกเหรอ
โอ้โห
ทำอะไรยิงๆกันน่ะ
โอ้โหมันแรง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 
เจอสลามด้วย
มันแรงมันแรงโคตรแรง
ขอแล้วกันนะ
แรงเว้ย
เฮ้ยผมหลงอ่ะหลงจริง
ฉันจะพาเธอ